กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะครับ สำหรับการแจกของขวัญปีใหม่ให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งในทุกๆปีแล้วนะครับทางรัฐบาลจะมีการหารือในช่วงกลางเดือนธันวาคมนะครับ แต่ในปีนี้นะครับก็ยังไม่มีการหารือเกี่ยวกับการแจกเงินของขวัญปีใหม่ให้แก่ โครงการต่างๆนะครับ เราก็ต้องมา มารอลุ้นกันนะครับว่าในวันอังคารที่ใกล้จะถึงนี้นะครับจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับว่าจะมีการหารือเกี่ยวกับเรื่องของการแจกของขวัญปีใหม่ให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นะครับ และสำหรับการแจกเงินของขวัญปีใหม่คนละ หนึ่งพัน บาทนะครับตอนนี้ก็มีข่าวกระจายนะครับทั่วออนไลน์เลยนะครับก็คือใน YouTube นะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ มีหลายคนสงสัยนะครับว่าการแจกของขวัญปีใหม่คนละ หนึ่งพัน บาทตอนนี้เป็นข่าวจริงแล้วหรือยังนะครับตอนนี้นะครับ ก็ฟันธงเลยนะครับตอนนี้ยังไม่มีการแจกของขวัญปีใหม่คนละ หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นแค่ข่าวลือเฉยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านประมาณ สิบสี่ ล้านกว่าคนนะครับ ตอนนี้นะครับยังไม่ต้องดีใจนะครับว่าท่านจะได้รับคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่เป็นข่าวข่าวลือเฉยๆนะครับหรือว่าเป็นข่าวปลอมนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และสำหรับท้ายนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ